สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 มิถุนายนนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาดูดวงส่วนตัวผมขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์แล้วก็กดติดตามนะครับ พูดคุยนะครับกับผมนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของ 1 ดาบเข้ามานะครับ หรือว่า Eight of Swords นะครับ ดูเหมือนใครสักคนหนึ่งกำลังทำลายคุณด้วยความรู้สึกที่เจ็บปวด หรือว่าทำลายความรักที่เคยปกป้องมันนะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าคุณอาจจะเป็นครอบครัว เป็นสิ่งดีๆต่อกันและมากันมาก่อน อาจจะมีการที่มอบความรักการดูแลช่วยเหลือ การเหมือนกับคอย support คอยอยู่เคียงข้างกันร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานั่นแหละ แต่มีใครสักคนหนึ่งพลั้งมือเห็นไหมทำลายสิ่งเหล่านั้นไปเห็นภาพของคุณนี่เดินออกหรือโบยบินออกมาจากความรู้สึกที่มันเจ็บปวด ก็เลยทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรหลายท่านเลยว่าเหมือนมีใครสักคนทำร้ายคุณจนเสียคุณไปจนเหมือนกับคุณเนี่ยออกมานะครับจากความทุกข์จากความเจ็บจากความเสียใจ เพราะเหมือนกับ รู้สึกว่าเรารักและดีกับเขามากพอหรือว่ารักจนเหมือนกับพยายามเยียวยาพยายามรักษาความสัมพันธ์จนต้องออกมาเพราะเจ็บจนทนไม่ไหวหรือว่าถูกเขาทำร้ายจนต้องโบยบินให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขมีอิสระและ ฉัน Eight of Swords หรือไพ่หนึ่งดาบใบนี้ทำนายเลยว่าชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่ 15-30 มิถุนายนเนี่ย เหมือนคุณโบยบินออกมาจากความเจ็บ เหมือนคุณออกมาจากการถูกทำร้าย เหมือนคุณเริ่มตัดปัญหาเริ่มตัดใจ เพราะเจ็บมาเยอะ เพราะเสียใจมาเยอะ เพราะทนมาเยอะแล้ว เพราะมีพลังงานของไพ่ The Strength เข้ามาใบที่2ครับ คนที่จ้องจะทำร้ายคุณเนี่ย เหมือนคุณให้ความรู้สึกดูแลห่วงใยกันและกันมาเห็นไหม มันเหมือนกับคนที่แบบเนี่ยรักคนที่เคยใจร้ายรักคนที่เขาทำร้ายเรา แต่คุณก็พยายามเข้าใจมาตลอด พยายามอดทนมาตลอดกับสิ่งที่เขาทำมา ฉะนั้น The Strength เปรียบเสมือนกับความรักที่คุณสองคนอยากจะต้องใช้ความเข้าใจกันเยอะๆนะครับ หรือใช้ความรู้สึกที่ปรับความเข้าใจในสิ่งที่ The Devil เห็นไหม ปีศาจซาตานฮะ เลิกหลงผิด เลิกทำชั่ว เลิกทำเลว เลิกทำร้ายกันได้แล้วนะ ฉะนั้น The Strength หมายความว่าการกลับมาปรับความเข้าใจกัน การกลับมานึกถึงความรัก การช่วยเหลือดูแล กลับมาเป็นคนเดิม ก่อนที่จะทำร้ายกันไปเนี่ย จนรักษาจนเข้าใจกันยาก จนยากที่จะกลับมานั่นเองฉะนั้น The Strength เปรียบเสมือนกับความรักที่ชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ย ถูกคนรักทำร้ายด้วยอารมณ์ด้วยการนอกใจด้วยการทำผิด แต่คุณเคยทนเคยรักเคยเจ็บมาเยอะทนมาเยอะเสียใจมาเยอะ จนบอกตัวเองว่าพอแล้วกลับมารักตัวเองออกมาโบยบินนะครับ ตัดทุกข์ตัดเจ็บ ออกมาโบยบินออกมามีความสุข ออกมาทำเพื่อตัวเราเองบ้างแล้ว ก็เลยมีพลังงานของไพ่6ถ้วยหรือ Six of Cups เข้ามาหมายความว่าคนรักที่ทำร้ายคุณไปเนี่ย สุดท้ายเห็นไหม ตอนคุณจมอยู่กับน้ำตาเนี่ย เขาไม่เคยคิดจะรักษาหรือเคยคิดจะรักความรัก หรือเคยคิดที่จะดึงเราขึ้นมาเลย นะครับ ชอบปล่อยให้เราร้องไห้ ชอบปล่อยให้เราเจ็บปวด ชอบปล่อยให้เราเสียใจ แต่เห็นไหม มักจะกลับมาตอนที่เราไม่อยู่เห็นดอกไม้ที่มันเกิดขึ้นมาเห็นความสวยงามเห็นความรักเห็นคุณค่าสิ่งดีๆที่มีต่อกันเนี่ยตอนที่เสียเราไปแล้วก็เลยนะว่าคนรักของชาวราศีมังกรที่ทำร้ายคุณไปเท่าไหร่เขายิ่งเสียคุณไปเท่านั้นแล้วพอเขาเสียคุณไปเนี่ย เขาจะรู้สึกถึงความรักความเข้าใจเขาจะกลับมาต้องการคุณก็เลยตอบว่า6ถ้วยใบนี้ไปทำนายเลยว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกรช่วงนี้คนที่คิดทำร้ายคุณสุดท้ายเขาจะกลับมาหาคุณนะกันจะกลับมาเห็นความรักจะกลับมาขอคืนดีจะกลับมารักษาสิ่งดีๆตอนที่เสียคุณไปแล้วตอนที่คุณอยู่ได้แล้วเพราะไพ่ของชาวราศีมังกรเนี่ย มีเด็กถือเหรียญหรือ Page of Pentacles เข้ามาครับไพ่ใบนี้ทำนายดวงชะตานิดนึงว่าในวันที่ 15-30 มิถุนายนเนี่ยหลายคนอาจจะเป็นการที่ถือเหรียญในมือไปมองหาสิ่งดีๆหรืออยู่กับชีวิตของเราไปโฟกัสเรื่องอื่นไปสนใจเรื่องการเงินการงานหน้าทาหน้าที่ทำให้ตัวตนของชาวราศีมังกรช่วงนี้หยิบจับอะไรแล้วดูดีมีเสน่ห์เห็นไหมเจอสิ่งที่สวยงามโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝันโฟกัสเรื่องการงานโฟกัสเรื่องชีวิตตัวเองโฟกัสเรื่องตัวเองมากขึ้นกลับมาเห็นคุณค่า นะครับเห็นไหมกลับมามองหน้าตัวเองกลับมารู้สึกตัวเองมากขึ้นมีสติมากขึ้น ก็เลยมาดวงชะตาของชาวราศีมังกรช่วงนี้โดดเด่นเรื่องหน้าตาดีผ่องใสออร่านะครับมีออร่าเด็กถือเหรียญหมายความว่าการหยิบจับอะไรเป็นสิ่งเป็นอันหยิบจับอะไรได้เหมือนกับมีคุณค่ากับตัวเราเองมากขึ้นรู้สึกเหมือนกับสิ่งเหล่านั้นเนี่ยแหละส่วนใครยังไม่เกิดเนี่ย The Strength กับไพ่ Death เข้ามาหมายความว่า มันยังไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะไพ่ Death หมายความว่าคุณอาจจะเพิ่งผ่านเพิ่งทุกข์เพิ่งเจ็บหรืออยู่กับสิ่งเหล่านี้มานานครับเช่น Death หมายความว่าอย่าพยายามทำตัวเองให้อยู่ในสิ่งที่มันเป็นเหมือนกับคนตายซากหรือว่าคนเป็นของตายอ่ะ เพราะ Death คือการเปลี่ยนแปลงที่เปลี่ยนจากสิ่งที่มันมัวหมองสิ้นหมองหมดค่าไร้ค่า ให้เป็นพลังงานแสงสว่างให้ไปโบยบินให้เดินออกมาให้เหมือนกับลองปรับปรุงตัวเองลองพัฒนาตัวเองดูครับไพ่ Death ไปนี้ก็ทำนายว่าดวงชะตาของราศีมังกรเนี่ยมีโอกาสพบเจอความรักสิ่งดีๆการเปลี่ยนแปลงความรักใหม่ๆนะครับที่เข้ามาหาคุณมันทำให้คุณพ้นจากความทุกข์ความตายความเจ็บการไร้ค่าการเป็นของตายไปเจอความรักแบบถือเหรียญ6ถ้วยอ่ะเจอกัลยาณมิตรที่ดีเจอเพื่อนสังคมรอบข้างที่ดีเจอคนรักใครเห็นใครก็รักประมาณนี้ช่วงนี้เป็นแบบนั้นและเด็กถือเหรียญหมายความว่าดูเด็กลงด้วยนะดูเด็กลงดูออร่าดูสวยขึ้นดูหล่อขึ้นทำให้พบเจอความรักที่เดทกับ ให้หมุนไปอ่ะการเปลี่ยนแปลงความรักที่มีคนเข้ามาสนใจมีคนเข้ามาให้เลือกความรักที่เหมือนกับการเปลี่ยนแปลงในการสร้างครอบครัวสร้างอนาคตวางแผนชีวิตนะครับ ไพ่สามไม้เท้าทำให้คนรักของคุณเนี่ยที่เลิกราหรือจากไปที่บอกไปครับพอเสียคุณไปจริงๆเนี่ย สามไม้เท้ากลับมาปรับตัวได้กลับมาคิดได้ก็เลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีมังกรที่เลิกราหรือจากไปเนี่ยไม่ช้าหรือเร็วก็ตามนะสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะกลับมาปรับความเข้าใจเขาจะกลับมาคิดได้เขาจะกลับมานึกขึ้นได้ว่ามีสติตื่นรู้นะครับกลับมารู้สึกตัวแล้วนะกลับมาคิดได้แล้วนะกลับมาเลือกคุณกลับมาหาคุณกลับมามองหาคุณในวันที่เขาเนี่ยแห้งแล้ง ไร้สิ้นทางหนทางหรือว่ามันเหมือนกับเส้นทางมันแห้งแล้งอะนะครับวันที่เราหมดไปแล้วเสียใจไปแล้วเจ็บไปแล้วเนี่ยเขาจะกลับมารักกลับมาเลือกคุณอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยยังรักและก็รอคอยและเข้าใจกันมากแค่ไหนนานแค่ไหนที่จะกลับมานั่นแหละนะครับมาดูไพ่ของชาวราศีมังกรแล้วก็การแนะนำกันในช่วงของเดือนมิถุนายนกันนะครับ ไพ่ Temperance เข้ามาครับเหมือนช่วงนี้คือการแนะนำชาวราศีมังกรนิดนึงว่าช่วงของการปรับเปลี่ยนดวงชะตาชาวราศีมังกรก็มาเลยเหมือนกับพลังงานที่ on on off อาจจะมีร้ายบ้างอาจจะมีทุกข์บ้างหรือยังไม่ตีเต็มร้อยนะแต่หลังจากกลางปีจนถึงปีนี้สิ้นปีนี้เป็นต้นไปมันจะค่อยๆดีขึ้นแต่ Temperance บอกแบบนั้นขอเพียงแค่ค่อยๆคิดค่อยๆแก้นะครับปัญหาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักความเจ็บทุกข์ในชีวิต Temperance เข้ามาเห็นไหมเปลี่ยนไปเป็นพลังงานเข้มแข็งเดี๋ยวเราก็จะผ่านมันไปได้นะเราผ่านไปด้วยกันได้นะ ฉะนั้น Temperance ใบนี้หมายความว่าชาวราศีมังกรคนรักคนที่เลิกลาหรือจากไปสุดท้ายสิ่งที่คุณทำหรือผลที่คุณทำความรักความรู้สึกที่คุณมอบไปสักคนหนึ่งไปเนี่ย เขาจะกลับมา Temperance เขาจะค่อยรู้สึกรู้ตัวเขารู้สึกตัวแล้วนะเขาคิดได้แล้วนะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาคือ1เหรียญหรือ Eight of Pentacles ครับช่วงนี้คนรักก็เลยมีการกลับมารักษาผลประโยชน์รักษาความดีกลับมาขอคืนดีกลับมาทำดีมากขึ้นและ1เหรียญหมายความว่าการที่มีชื่อเสียงเงินทองหรือประสบความสำเร็จด้วยดีในชีวิตอ่ะชาวราศีมังกรก็เลยมีโอกาสที่จะได้รับของขวัญผลกำไร นะครับเงินนะครับ อะไรผลตอบแทนประมาณนี้และ1เหรียญกับ Eight of Pentacles คือหยิบจับอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมีโอกาสขึ้นบ้านใหม่รถใหม่นะครับเงินก้อนนะครับหรือสิ่งที่เป็นโชคลาภดวงชะตาหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองประมาณนี้เลยนะชื่อเสียงและเงินทองหยิบจับต้องได้เลยแต่ The Temperance หมายความว่าค่อยๆแก้ค่อยๆเริ่มค่อยๆทำนะครับไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ของ Two of Wands ดวงชะตาของชาวราศีมังกรเกิดพบเจอความรักนะครับมีโอกาสพบเจอความรักจากการเดินทางการงานทางโซเชียลก็ได้และ Two of Wands มีโอกาสที่เป็นต่างชาติด้วยนะแต่คนรักที่เลิกราหรือจากไปเนี่ยเขามักจะไม่ยอมปล่อยคุณไปหรอกเพราะ3ไม้เท้ากับ Two of Wands ใบนี้หมายความว่าเขาไม่ยอมเสียคุณไปอย่างแน่นอนเพราะมันคือความรักความมั่นคงมันคือสิ่งดีๆในชีวิตมันคือคนที่เหมือนกับต่อให้เสียกันไปแค่ไหนอ่ะ สุดท้ายก็ตามหากันจนเจอสุดท้ายจะกลับมารักและคิดถึงและกลับมาเลือกกัน นะครับไพ่ใบนี้ก็เลยทำนายว่า King of Pentacles ขอให้ชาวราศีมังกรรู้สึกรู้ตัวไว้เลยว่าไพ่บทสรุปดวงชะตาของคุณเนี่ยมีคนเห็นคุณค่าแล้วก็มีคนรักคุณแต่คุณต้องเริ่มที่จะเห็นคุณค่าตัวเองมอบสิ่งดีให้กับตัวเราเองคิดดีทำดีอะไรที่มันลบอะไรที่เป็นพลังงานร้ายๆเอาออกไปจากหัวสมองออกไปจากชีวิตเอาออกไปจากตัวตนความรู้สึกของเราซะคิงถือเหรียญหมายความว่ามีโอกาสพบเจอความรักที่คนรักมีเงินมีทองสายเปย์ร่ำรวย มียศถาบรรดาศักดิ์มีบุญมีบารมีส่วนคนที่เลิกงานหรือจากไปเบื้องลึกเบื้องหลังเขาอาจจะมองไม่เห็นสิ่งเหล่านั้นแต่สุดท้ายเขาจะกลับมานั่งอยู่บนก้อนหินหมายความว่าจะกลับมานั่งและรักคุณมั่นคงนะครับจริงจังกับคุณกลับเป็นคนดีคนเดิมได้สติแล้วแหละนะครับขอบคุณชาวราศีมังกรทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ